สวัสดีวันเสาร์ค่ะ
นะคะ
หนูกินอะไร วันนี้มี
ไส้กรอก
มีไส้กรอกข้าวต้มมัด แล้วก็
แล้วก็มีคนเข้ากล้องด้วยนะอีกคน
ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มด้วย
อันนี้มีคนเข้ากล้องสามคนนะคะ มีเชลด้วยค่ะ
อร่อยไหมน่ะไส้กรอกบอก เอฟ ซี ซิ
อร่อย มันไม่เห็นเชล
ไม่ได้เกี่ยวกับหมา ออกไป
เห็นเชลแล้ว
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเชลต้องมานั่งตรงนี้เพราะยายมันเหนื่อยจ้า
หนูกินให้อิ่มก่อนค่อยให้มัน
อิ่มแล้วอ่ะ
เก็บไว้ก่อน กินให้อิ่ม เอาไข่ยังไม่ได้กินเลยนี่ไข่เนี่ย
ไม่กินไข่
เอ๊ะ
ไม่กินอ่ะ
ยายก็จะกินข้าว สวัสดีวันเสาร์นะคะ
แลกกันไหม
ยายมีน้ำพริกค่ะ มีน้ำพริก
น้ำพริกกะปิ
ก็ ผักดอง
อืม
กินกับเชอเบลแต่เช้า สวัสดีนะคะ มามาไปไหน
เอาน้ำเย็น
น้ำไม่เย็น ยายเพิ่งใส่ เอานี่น้ำนี่
ก็แบบเอา
ยายเพิ่งใส่
น้ำนี้นะ
ของแอนนั่นน่ะ เอามากินก็ได้นั่นน่ะ เดี๋ยวยายกรอกใหม่ กินขี้ปากกันด้วยล่ะ <laughs> เถิบมา อย่าไปยุ่งกับหมา
โอ้ย
หนูจะกินข้าวต้มมัดไหม
มันไม่
เอา
แหละ
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นไม่ดี ตื่นเช้าไม่ไปโรงเรียนก็ตื่นเช้า ยายจะกินข้าว มีกาแฟด้วย ยายก็จะกินกาแฟไปด้วย กินข้าวต้องกินกาแฟด้วยไม่งั้น กินแต่กาแฟไม่ได้ ใจสั่นค่ะ อันนี้ของน้องนะคะ
เชียว
มีข้าวต้มมัดค่ะ นี่ค่ะ
ต้องเข้ากล้อง
เจเบลอย่าไปจับหมา ยายบอกแล้วนะ
นี่เชียวเข้ากล้องแล้ว นี่ค่ะมีเชียวตัวเป็นๆ
หนูจะเอาหนูจะเอาไส้กรอกให้มันกินด้วยก็เอาให้มัน บีให้มันทีละนิด
เนี่ยเชลค่ะ
ไม่ใช่บีให้มันทีละนิด หนูจะเอาไส้กรอกให้มัน
มันจะกินไหมล่ะ
ดึงออกมาถือออกมาเป็นชิ้นเลย
ลองลองลองอ่ะลองชิมดู ชิมดู รสชาติเป็นไงโน
ทำผ้าดี ค่อยๆให้ อย่าให้อันใหญ่เดี๋ยวมันติดคอมัน
อร่อยไหมโน
หนูไม่กินข้าวเหนียวไหมหนู
อร่อยไหม
เชอกินข้าวเหนียวไหม
อ๋อ
เอาไหม
ไม่อ่ะ
เนี่ยก็จะไข่ไข่ต้มเอาไหม
ไม่
<laughs> นางเบื่อแล้วกินทุกวันไข่ต้ม
ชอบแต่ไข่ยาวประตู
อ้าวคุณแม่ต้มมั้งคืน อร่อย ยายทำผักดองเมื่อวาน อันนี้กินได้แล้ว
ฮะ
อันนี้กินได้แล้วผักดอง
อะไรอ่ะ
ผักดอง
ผักดองคืออะไรอ่ะ เชล กินดีๆอร่อยไหม จริง <laughs> ยี่กะติงกะวี
พริกทำไว้หลายวันแล้ว
อือหือ ก้อนไปเลย
อย่าให้มันกินทีละเยอะพอแล้วนะอันเดียวพอไว้ให้คนกิน
ฟาลาฟาฟา
มักแท้ๆได้ให้หมานี่
ลาฟา ตังกาดี
บอก เอฟ ซี กินอิ่มหรือยัง
ยายรู้ไหมอินโนกินไข่ได้
อย่าไปให้เชียวนะ ไปหยิบให้หมากินหมด
ฟา ตังฟาฟาลาลา ฟาตังกาดีฮา
มันหิวไงไม่ซื้ออาหารให้มัน
ฟาตังฟาฟาตังฟา ฟาตังกาดีฮา
อาหารหมดหรือยัง
ตังกาดีฮา ฟาตังฟาฟาลา
แม่ไม่ได้ซื้ออาหารบ่
ฟาฟาตังโอ๊ยเป็นเหย่อะไรเนี่ย เบ๋ค่ะเบ๋โบเบ๋
พอแล้ว กินอันเดียวเราไม่ขายยาจิ้มให้
กิน
โอ้โหน้ำไม่ได้
เชลเห็นเชล
เอาแม่ข้าวต้มมัด
ไม่กิน
แม่ซื้อมาจากห้าง
ไม่เอา
มันน่าจะอร่อยอยู่นะลูก ดูแล้วน่าจะอร่อยอยู่นะ
อืมเชล
หยอกกันมืดมือ
เบบี
บอกว่าอย่าไปจับมันมาก ยังอีก
ก็เป็นเบบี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  น่ารักจัง
เรียกดียังกับหมา
ก็มันน่ารักอ่ะ ทำไมจะไม่ได้จับมันน่ารัก
อย่าไปลูบไปคำมันขนาดนั้นลูก
มันเป็นเชลไงถึงเวลาเป็นเชล
อืม
มา
หนูกินไส้กรอกอีกไหมบอก หนูกินกี่อัน
สอง
อืม
ไม่ใช่หนูกินห้าอัน
หนูกินข้าวอีกไหมล่ะ
ไม่อิ่มแล้ว โอ้ดูเชลบิงก็เชลสิ
วันนี้แม่น้องเอ็นจะชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
ทุกคนขาดูตัวนี้สิคะ น่ารักไหม
ชอบ ชอบแต่หมา
น่ารักจังเลยค่ะน่ารักจัง น่ารักไปชิงกล้วยเลย ชิงกล้วยนอนอยู่ตรงนี้นอนเด้อตา ตุงเกเชลกุงเกลชิงกเชล กุงเกลกุงเกลชิงกเชล บิงบิงเกลกุงเกลชิงโย
โอ้ยยายต้องเอามากรอกมาใส่ อืม
มันเป็นรสชาติเป็นไงอ่ะ
มันเค็ม
หาอะไรมันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว มันได้กลิ่นเหรอยาย
ไม่ต้องให้นะใจจะกิน แต่มะกอก
น้ำทุกตัวน้ำทุกตัว น้ำทุกตัวได้เหรอปั๊บปุ่มกิ้วเชียว นิ้วปุ่มกิ้วเชียวเชียว กงเกลเชียวเชียว กุ้งเยอะกุ้งเกลชิงเชียว กุ้งเยอะ น่ารักคิดตรงไงแต่เธอจะจะคิดเธอแต่เธอที่เธอแต่เธอคนเดียวหรือเปล่า
อืมกินแล้วนอนเอาเซาะเลยนะ ได้กินด้วยอะสิ คุยกับ เอฟ ซี เช้าเช้า นอนหลับฝันดีไหมบอก เอฟ ซี สิ
นอนหลับ อ่ะเห็นอะไรไม่ได้เห็นหรอกนอนอยู่นี่นะ น่ารักคิดตึงนี่คิดเธอคิด
ตื่นเช้าค่ะ
คิดตึงเจ้าแต่เธอเธอแต่เธอ
ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ตื่นเช้าเชเบลอ่ะเขาจะตื่นของเขาเอง
ไม่มี มันไม่มีใครอยู่หรอก
เขาจะตื่นของเขาเองค่ะ
ไม่มีใครข้างนอก
ไปโรงเรียนก็ตื่นไม่ต้องปลุก
น่ารักคิดตึงไงแต่เธอคิดเธอคิดตึงไงแต่เธอแต่เธอแต่เธอคนเดียวหรือเปล่า
รู้ความ คนอื่นนี่โอ้ยปลุกกว่าจะไปโรงเรียนได้เชเบลไม่ต้องปลุกเลย
ยายดูเชลสิ
ยายพานอนแต่ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
ยาย ยายดูนี่
ก็มันได้กินกับหนูอ่ะ
อ่ะมันจะ
ผมอ่ะผมอ่ะ ผมหนูอ่ะ
ไม่ต้องกลัวไม่มีใครลอง มันไม่มีใครเดินไม่ต้องเห่าไม่ต้องกลัวเห่า ไม่ต้องเห่านะใช่ไหม เชลเอ้าได้ยินเสียงเหรอคะเชลไม่เห่านะเชลเชลเชลโดนอยู่
เบลจะให้มันมานอนทำไมเรา มันก็ออกไปเล่นมัน
ก็เชลมันน่ารักอะ ดูดิดูหน้ามันสิ จมูก
หน้าเหมือนเธอเลย
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> หน้าเหมือนกันกับหมาเลย
ผมทรงเดียวกันเลยเหรอ
<laughs> ผมทรงเดียวกันกับเจ้าเลย
แต่อีโนไม่มีคิ้วแต่ยายนี่คือคิ้วมันเหรอ คิ้วมันตลกมาก
วันเสาร์ก็ตื่นเช้า วันอาทิตย์ก็ตื่นเช้าวันไปโรงเรียนก็ตื่นเช้า
อะไรนะ
จะสอบแล้วนะอาทิตย์หน้าอ่านหนังสือนะ ครูบอกยัง
ไม่บอก
หืม บอกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้บอก น่ารักที่บูเชล
ยายเห็นเขาลงครูลงสอบอาทิตย์หน้า
สอบอาทิตย์หน้า อุ้ยกุ้งกู้แล้วว่ามาตามันแหววจังเลยตามันเป็นสีน้ำตาล เชียวน่ารักจะตายไม่มีใครบอกเชียวไม่น่ารัก
นอนอะไรแน่เลยนะ <laughs> ชอบอะสิ ชอบหมา ชอบที่สุดหมา
ยายถ้าหนูปล่อยมันก็ไม่หันไปไหนเลยนะ ดูดิเงี้ยว ก็กุ๊กเชียวงานมันเป็นเชียว น่ารักชิบเพิ่งเลยแต่เธอถึงจะชิบเชียวเลยแต่เธอแต่เธอแต่เชฟแต่เชฟแต่เชล ทำไมหนูตัวขาวจังเลย ไม่
ไฟมันส่อง
ไม่ใช่หนูตัวขาวแล้ว ยายก็ตัวดำอ่ะ
อืมเลยเป็นคนขาว
น่ารักชิบเพิ่งเลยเชฟ
<laughs> กินกาแฟด้วยค่ะ
โอ๊ะ ไม่ต้องกลัวเสียงไม่ต้องกลัวเสียงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเสียง
อืม นั่งดีๆ เดี๋ยวขาขึ้น เอาขาลง
ก็คือจะนั่งเฉยๆ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อากุ้งกุ้งไม่เคยกลัวอยู่แล้วค่ะ กุ้งกุ้งชูกุ้งกุ้ง ยายดูอีโนมันนอนดิ ยายดูยายดูหน้ามันดิ
อืม
ยายดูหน้ามัน
อืม
ยายยายดูหน้ามันแล้วก็มาดูตรงนี้
อืม
แหละ
หน้าเหมือนตัวเองเหรอ <coughs> น้ำพริก น้ำพริกปลานิลไม่ใช่น้ำพริกปลาทูยายไม่ชอบกินน้ำพริกปลาทูชอบกินน้ำพริกปลานิล เนื้อมันฟูฟูอร่อย
เนื้อมันฟู
อืมเนื้อมันฟู
มันหนึบหนึบทำไมยายไม่กินน่ะ
เอาหนูไม่กินอีกเหรอ
ไม่กินแล้ว
ฮะ
ไม่กินละ ขอกินคำหนึ่ง อืม
ฉีกกินอย่ากินอย่างนั้นสิ ยายบอกว่าน้ำจิ้มก็ไม่เอา
เคี้ยวเสร็จก่อน ค่อยกิน ส้มเป็นซึ่งจากดารา ไม่ยิ่งใหญ่อย่างเป็นที อ้าวเจ๊มันแอบกิน
อืมเต็มยอเลย แอบกินอะไรล่ะเธอให้มัน
เราแค่เอามือไปแหย่มันเฉยๆมันก็แอบกิน
อืม ไม่ใช่หรอกเธอให้มันคักๆ หนึ่งกับอะไรน่ะ เลขอันหนึ่งกับอะไร
หนึ่งสาม
อ่า
กับสามสามสี่สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม
ฝากช่องด้วย ขอบคุณฝากช่อง
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตามพูดสิ
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเดียนางกับน้องสโนว์ด้วยนะคะ บายบายเนาะ
สวัสดีค่ะ ไอ้เขียนเห็ดน้ำหมากินอยู่หัน